สวัสดีค่ะ FS เชียงราย by ครู.A ปัทมพรธันบรงค์วันนี้มาเซลกันเป็นครั้งที่ 6 แล้วนะคะ วันนี้พิเศษจริงๆค่ะ พิเศษกว่าทุกครั้ง เพราะว่าวันนี้ A ขุดเอาสต็อกเนี่ยมาเทกันในราคาหลักสิบค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ วันนี้สินค้าของ FS เชียงรายผ้าดีไซน์ชนเผ่านะคะ ซึ่งมีทั้งเดรสโบฮีเมียน เดรส ชนเผ่านะคะ เจมงรวมไปถึงผ้าซิ่นค่ะ เรามาเทกันในหลักสิบค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปที่หลักพันกันเลยดีกว่านะคะ เพราะว่าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยเป็นผ้าไหมค่ะ ผ้าซิ่นผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมทอมือ ราคา 3,500 เอจะมาเทที่ 2,500 ค่ะ ดูว่าผ้าไหมของ A นั้นจะสวยแค่ไหนนะคะ มีด้วยกัน 2 สี 2 ผืนค่ะ ผ้าไหมค่ะ ขิดสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นผ้าไหมอัดผ้ากาวเรียบร้อยแล้ว เย็บถุงให้เรียบร้อย และนอกจากความเป็นผ้าไหมแล้วนะคะ ยังมีนี่ค่ะ ผ้าปักค่ะ เป็นผ้าปักมือผ้าเป็นไหมนะคะ ปักมือลงบนผ้าคอตตอนค่ะ ผสมผสานนะคะ 2 ศิลปะนะคะ งานแฮนด์เมดทั้งผ้าปักมือและผ้าไหมทอจักรีนะคะมาดูเต็มๆกันเลยค่ะ งานเนี้ยบค่ะ งานพรีเมียม งานเนี้ยบมากๆ ความสูงของผ้าซิ่นอยู่ที่ 105 เซนติเมตร รอบวง 180 เซนติเมตรนะคะ เย็บถุงเรียบร้อย อัดผ้ากาวทั้งผืนค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 3,500 บาท เราเซลกันแบบขาดทุนกันไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มี 2 ผืนสุดท้าย สีน้ำตาลและสีฟ้าค่ะ เพียง 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ความเป็นไหมเห็นไหมคะว่างานฝีมือเนี้ยบมากค่ะ ผ้าไหมทอมือนะคะ ราคาแบบนี้หากันไม่ได้อีกแล้วค่ะ 3,500 เซลเพียง 2,500 บาทเท่านั้นค่ะ ดูผืนต่อไปกันเลยนะคะ สีน้ำตาลสำหรับผืนนี้นะคะ เป็นผ้าไหมทอมือลายขิดค่ะ และก็เชิงผ้าปักนะคะ ต่อไปสีน้ำตาลผ่านไป เรามาดูสีฟ้าค่ะ อันนี้สีฟ้า ดู ความเป็นผ้าไหมนะคะสวยมากขิดสวยมากค่ะไหมต่างไหมต่ำไหมทอไหมนะคะ ผ้าไหมหมดเลยและดูเชิงค่ะ เป็นผ้าปักค่ะ เส้นไหมปักบนคอตตอนค่ะ ซับผ้ากาวทั้งผืนนะคะ คือสวยมาก 3,500 เซลล์อยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ มี2ผืนนะคะ ผ่านกันไปแล้วนะคะสินค้าหลักพันเกรดพรีเมียมเดี๋ยวเรามาที่สินค้าหลักสิบกันบ้างค่ะ สินค้าหลักสิบวันนี้นะคะจะเป็นสายมัดเอวค่ะ สายมัดเอวดอกแก้ว สายมัดเอวดอกแก้วยาวนะคะยาวมากๆเลยยาว2 เมตรนะคะ เอมีสีดำ สายสีน้ำตาลแล้วก็สายสีกรมท่านะคะจากราคา190 บาทเซลล์อยู่ที่เส้นละ90 บาทค่ะ แต่วันนี้นะคะสินค้าเซลล์จะต้องมีข้อแม้นิดนึงค่ะว่าเป็นสินค้าเซลล์แบบขาดทุนไปแล้วเพราะฉะนั้นจะมีค่าส่งแบบเหมาจ่ายนะคะ50 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้ารับสินค้า2ชิ้นขึ้นไปนะคะส่งฟรีกันไปเลยค่ะจะแมทสินค้าราคาหลักพันกับราคาหลักสิบก็ได้นะคะก็ส่งฟรีเช่นเดียวกันค่ะสายคาดเอวดอกแก้วนะคะราคา190 บาทเราจะเซลล์กันอยู่ที่เพียง90 บาทเท่านั้นเองค่ะ วันนี้เอมีกระเป๋าย่าม กระเป๋าย่าม งานมือนะคะ กระเป๋าย่ามชนเผ่างานมือค่ะ อันนี้เป็นงานมือนะคะ การเย็บนะคะ เย็บด้นมือหมดเลยค่ะ ไม่ได้มีซับนะคะ ด้านในเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายคอตตอนแท้ 100% นะคะ เย็บด้วยมือ เห็นไหมคะว่างานละเอียดงานเนียบมาก เย็บด้วยมือค่ะ เย็บแบบชนเผ่าแล้วก็แต่งปอมๆไม่ใช่ปอมๆนะคะ
เอาวางได้เลยค่ะ เอาตอนนี้ค่ะ วางนี่เลยค่ะ
นี่นะคะ ก้นกระเป๋าเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายคอตตอนย้อมมะฮ่อมสีธรรมชาติค่ะ เย็บด้วยมือค่ะ อันนี้งานมือหมดเลยค่ะ ราคา 390 บาท วันนี้เอเซลอยู่ที่ 190 บาทค่ะ มีด้วยกัน 3 ใบ เซลล์อยู่ที่ 190 บาทนะคะ มีด้วยกัน 3 ใบค่ะ ต่อไปเลยนะคะ เสื้อเมืองนะคะ ไซส์ 40 ไซส์ 40 ราคา 350 เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ สีเหลืองครีม สีเหลืองครีม ตัวนี้ไซส์ 40 นะคะ 350 บาท เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ
เปิดถังน้ำแข็งให้นะเนี่ยปลาร้ากำลังทำเยอะไป
เสื้อลูกไม้ แขนแบบนี้ค่ะ คอเป็นแบบนี้ สวยมากค่ะ ตัวนี้รับรองเลยนะคะว่าใส่แล้วสวยเพราะว่าเข้าทรงการ cutting ตัดเย็บนะคะ เนียบมากเป็นงานบูติกค่ะ ราคา 500 บาทนะคะ ไซส์ 36 เซลล์อยู่ที่ 300 บาทค่ะ ไซส์ 36 นะคะ ราคาจาก 500 บาท เซลล์อยู่ที่ 300 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็การออกแบบการ cutting นะคะ สวยมาก อ่ะตัวต่อไปเลยค่ะ เอมีสีม่วง เสื้อลูกไม้นะคะ ไซส์38ราคา500เซลล์300ค่ะ แขนเป็นแบบนี้นะคะย้วยๆแบบนี้ ย้วยๆ2ชั้นค่ะ แล้วลูกไม้เห็นไหมคะพอแน่นๆเนื้อสวยๆเลยค่ะลูกไม้อย่างดีเลยค่ะ เนื้อไม่หยาบกระด้าง ใส่สบายนะคะ ไซส์38ค่ะสำหรับตัวนี้ ใส่คู่กับผ้าสิ้นเพราะว่าเอวจะลอยนิดนึงนะคะ ไซส์38เซลล์อยู่ที่300บาทค่ะ อ่ะมีผ้าไทยดำค่ะวันนี้ เป็นผ้าทอนะคะ แล้วก็ปักค่ะ เป็นผ้าไทยดำใช้เป็นผ้าพันคอก็ได้หรือจะเอาไปตัดแต่งนะคะชุดก็ได้ก็สวยนะคะ ราคา350บาทเอเซลอยู่ที่200บาทค่ะ ผืนนี้นะคะผ้าพันคอไทยดำราคา350บาทเซลล์200บาทค่ะ ก็ มี สีนี้นะคะ ลายหัวใจสีนี้ค่ะ สีชมพู ลายกลมๆสีชมพู สีชมพู ลายหัวใจ ราคา350บาทเซลล์200บาท และ สี ส้มแดงนะคะลายหัวใจดอกไม้ ถ้าชอบผืนไหนนะคะมีอย่างละผืนแคปหน้าจอส่งเข้าไปใน LINE นะคะเพราะว่าสินค้าของ FS เชียงรายจำหน่ายได้ใน LINE นะคะแอดไลน์มาที่ ID @fs1188 ค่ะ โอเคอ่ะต่อไปเอมีสินค้าหลักสิบมาอีกแล้วค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ เป็นผ้าคลุมไหล่ จากอินเดียเลยนะคะ เป็นสินค้านำเข้าจากอินเดียค่ะ ผ้าคลุมไหล่ cotton นะคะ มีทั้งการสกรีนลาย การปักลายด้วยมือนะคะ การเย็บแต่งนะคะ กว้างทีเดียวเลยนะคะ ความกว้างเนี่ย2 เมตรได้นะคะ ผ้ายาว 2 เมตร มี2สีค่ะ มีสีกรมท่า1ผืนนะคะ ราคา 190 บาท เอเซลอยู่ที่ 90 บาทค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้านำเข้าจากอินเดีย เซลอยู่ที่ 90 บาทค่ะ
นมกล้วยมีค่ะนมกล้วยปั่นไหมคะ เอา
แล้วก็มีสีน้ำตาล
เพราะว่าได้ ไอ้นมกล้วยอะค่ะ ที่ปั่นใส่ไข่มุกใช่ไหม
เพียง 90 บาทเท่านั้นเองค่ะ
นมมิ้นมุกเอ้ยนมมิ้นมุก
สินค้าราคาเซลล์นะคะ มีค่าจัดส่ง 1 ชิ้น 50 บาทแบบเหมารวมนะคะ และถ้าซื้อ 2 ชิ้นขึ้นไปนะคะ จับคู่ชิ้นไหนก็ได้ ก็ ฟรีค่าจัดส่งกันไปเลยค่ะ
นมมิ้นนะคะ นมมิ้นปั่นเป็นกล้วยใช่ไหมคะ ค่ะ เด็กค่ะถ้าไม่ปั่นเป็น25 บาทค่ะ นม เออไม่ปั่น
วันนี้มีกางเกงด้วยนะคะ
ไม่ปั่น
คุณลูกค้าท่านไหนที่ถามหากางเกงมา วันนี้เอมีกางเกงผ้าไทยค่ะ เป็นกางเกงผ้าไทยขาบาน
นมกล้วยไม่ปั่นแต่นมมิ้นปั่น นมกล้วยไม่ปั่นแต่นมมิ้นปั่นนะคะ นมกล้วยใส่ไข่มุกนะคะนมกล้วย
ข้างหน้าเป็นแบบ V shape แบบนี้นะคะ
มุกค่ะ
ช่วย ทำให้ ควบคุมหน้าท้องไม่ให้ยื่นออกมาเยอะนะคะทำให้ดูแบนราบ หน้าท้องแผ่นราบ ด้านหลังเป็นยางยืดค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ไซส์นะคะ สะโพกไม่เกิน 40 นะคะ เอวไม่เกิน 30 ใส่ได้ค่ะ เอวไม่เกิน 30 เอวข้างหลังเป็นยางยืด สะโพกไม่เกิน 40 นะคะ เป็นผ้าไทยค่ะ ผ้าลายไทยนะคะ ลักษณะเป็นกางเกงขาบานแบบนี้ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 350 บาทค่ะ วันนี้เซลล์อยู่ที่ 150 บาทนะคะสำหรับกางเกงผ้าไทย มีสีฟ้า มีสีฟ้า สีส้ม สีส้มแดง สีเขียว และสีชมพู ไซส์ก็อยู่ที่เอวไม่เกิน 40 นะคะ สะโพกไม่ใช่ค่ะ เอวไม่เกิน 30 สะโพกไม่เกิน 40 ค่ะ เซลล์อยู่ที่ 150 บาทนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นเสื้อยูกะตะค่ะ เสื้อคลุมยูกะตะนะคะ free size ค่ะ ผูกเอว เซลล์อยู่ที่ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ 100 บาทค่ะ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ 100 บาท ยังคงอยู่ที่เสื้อคลุมนะคะ เดี๋ยวหาไม้แขวนมาแขวนเอา มีกระเป๋าสองด้าน
ได้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะ เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ free size ไซส์ 42
มันสองแก้วนะคะได้ค่ะ
ก็ตัวนี้นะคะ 150 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นเสื้อแฟชั่นนะคะ ซีทรูแขนเป็นซีทรู ตัวนี้ไซส์ 32 ถึง 36 นะคะ 350 บาท เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ แขนเป็นซีทรู มีสีดำ สีเทาฟ้า เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ สีขาว เซลล์ 150 บาทค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะเป็นผ้าแก้วซีทรูค่ะ แขนตุ๊กตา ต้องใส่กับเสื้อ สายเดี่ยวข้างในนะคะ แบบนี้ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ
25 บาทนะคะ 30 บาทค่ะ
เสื้อลายสไมลี่ free size นะคะ ไซส์ใหญ่ทีเดียวเลยค่ะ อก 32 ถึง 40 ใส่ได้สบายๆนะคะ ผูกเอว เซลล์อยู่ที่ 150 บาทค่ะ
ต้องทอนค่ะทอน4 บาท
ตัวนี้ไซส์ 34 ค่ะ อก 30 ถึง 34 นะคะ
ชานม
แขนเป็นตุ๊กตาแบบนี้ค่ะ แขนตุ๊กตา
แค่นิด
มี glitter ออกแนว see-through นะคะ ตัวนี้เซลล์100 บาทค่ะ ตัวนี้ฟังไม่ผิดค่ะ เซลล์อยู่ที่ 100 บาทค่ะ ตัวนี้ free size นะคะ ด้านหลังเป็น smock elastic ยางยืดนะคะ ด้านหน้าเป็นโครเชต์ค่ะ ผ้าฝ้าย cotton นะคะ ไม่ต้องรีดนะคะ ซักสะบัดสะบัดตากนะคะ แห้งแล้วเอามาม้วนๆให้มันดูยับยับอินดี้อินดี้นะคะ ตัวนี้เซลล์นะคะ เดรสชุดนี้เซลล์190 ค่ะ สีชมพู shocking pink นะคะ เซลล์อยู่ที่ 190 บาทค่ะ จากราคาปกติ 450 บาทนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะสองมือเลย
เสื้อใส่กับผ้าซิ่นอีกแบบหนึ่งนะคะ หรือก็ใส่กับกระโปรงก็ได้นะคะ สวยนะคะ สีชมพู มีมัดด้านหลังค่ะ ผูกด้านหลังให้กระชับกับตัวนะคะ ใส่แบบแนบลำตัวเลยค่ะ ออกแนวผ้ายืดนะคะ ยืดได้ ผ้ายืดได้ค่ะ เนื้อดีค่ะ แขนตุ๊กตา แต่งลูกไม้ เซลล์อยู่ที่สำหรับตัวนี้นะคะ เซลล์อยู่ที่ 190 บาทค่ะ ไซส์ 32 34 ค่ะ ไซส์ 32 34 เซลล์อยู่ที่ 190 บาทค่ะ สินค้ามีค่าส่ง 50 บาทนะคะ แต่ถ้ารับ 2 ชิ้นก็ส่งฟรีค่ะเป็นเสื้อลูกไม้นะคะ ลูกไม้ แต่ตรงนี้เป็นผ้ายืดนะคะ ลูกไม้ผ้ายืด แขนย้วยๆแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ไซส์ 3436 ไซส์ 3436 นะคะ เซลล์อยู่ที่ 190 บาทค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 450 บาทนะคะ วันนี้จัดมาเซลล์เทสต็อกล้างสต็อก สำหรับปี 2020 นะคะ ก็จะเซลล์อยู่ที่ 190 บาทค่ะ ตัวนี้เซลล์อยู่ที่ 100 บาทค่ะ เมื่อกี้มีสีดำนะคะ เมื่อกี้มีสีดำ ตอนนี้เป็นสีขาวค่ะ ไซส์ไม่เกิน 34 นะคะ ไซส์ไม่เกิน 34 เอวลอยนิดนึงค่ะ 100 บาทค่ะ มีสีขาวกับสีดำ เนื้อผ้าพลิ้วใส่สบายค่ะ แต่อาจจะต้องใส่เสื้อซับข้างในนิดนึงนะคะ เพราะว่าผ้าจะออกแนวซีทรูค่ะ แต่ว่าเนื้อผ้าแนบลำตัวพลิ้วสวยงามใส่สบายนะคะ ราคาปกติอยู่ที่ 350 บาทนะคะ วันนี้ FS เชียงรายนำมาเทนะคะ เทล้างสต็อกเหลือเพียงตัวนี้นะคะ 100 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะไซส์ไม่เกิน 34 นะคะ ไซส์ไม่เกิน 34